สนับสนุนโดย บัญชีเงินฝากประจำพิเศษ ดอกเบี้ยสูงจาก LH Bank
เรามักจะได้ยินว่าเมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจไม่แน่นอน เราจะถือทองคำเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าทองคำมีแต่จะเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นจริงอยู่ สถานการณ์การลงทุนในทองคำช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังคุณทวีรัตน์อัปเดตกัน แล้วมาฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ LH Bank Advisory กันครับ
กลับมาติดตามกันต่อค่ะสำหรับการจัดสรรพอร์ตของเรานะคะก็มีคำแนะนำหลากหลายค่ะคุณผู้ชมจัดสรรพอร์ตยังไงมาดูกันหน่อยเชื่อว่าหลายท่านมีทองคำอยู่ในพอร์ตนะคะเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าทองคำเป็น safe haven สินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเสี่ยงขึ้นมาทองคำจะเป็นที่ต้องการดังนั้นวันนี้เราคุยกันก่อนนะคะว่าภาพในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกราฟิกแรกค่ะทองคำจะกลับมาพุ่งแรงในครึ่งปีหลังจริงหรือเปล่านี่เชื่อว่าหลายท่านถามคำถามนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าสำคัญสำคัญในไตรมาส 2คุณผู้ชมดูนะคะสีเขียวนี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกค่ะไตรมาส 2 Dollar Index ในตัวนี้เนี่ยปรับบวกขึ้นมา 6.5% นะคะน้ำมันเช่นเดียวกันเราเห็นภาพนะคะขึ้นมา 4.7% เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นสินค้าโภคภัณฑ์เพิ่มแต่ทองคำค่ะ ทองคำลงไป 6.6% ด้วยกันนะเช่นเดียวกับตัวพันธบัตร 10 ปีของอเมริกาที่ลงไป 4.8% นี่คือภาพนะคะไล่ลงมาดาวโจนส์อสังหาริมทรัพย์ S&P 500 ตัวประเภทเงิน NASDAQ เนี่ยติดลบกันทั่วหน้าค่ะอย่าง NASDAQ นี่ลงไปถึง 22% โดยประมาณนะคะนี่คือภาพของไตรมาส 2 ทองคำเป็นลบแต่ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีในกราฟิกถัดไปค่ะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรากฏว่าราคาทองคำนับตั้งแต่มกราคมจนถึงมิถุนายนนะคะสิ้นมิถุนายนปรากฏว่าทองคำพลิกเนี่ยมาเป็นบวกได้ค่ะ 0.4% ด้วยกันนะคะขณะที่น้ำมันไม่ต้องพูดถึงค่ะนำโด่งขึ้นมาเลยนะราคานี่บวกขึ้นมาถึง 40.6% ด้วยกันสินค้าโภคภัณฑ์ 32.6% นะคะ Dollar Index ก็แข็งค่าไปถึง 9.4% ด้วยกันตัว NASDAQ ยังคงต่ำสุดค่ะลบไปถึง 29.5% ไล่เรียงกันไปนะคะนี่คือภาพการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าต่างๆในภาพของ 6 เดือนแรกด้วยกันไปดูกราฟิกถัดไปแล้วทองคำล่ะอะไรถึงมีน้ำหนักกับการเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำเขาก็ไปเจาะไปหาข้อมูลกันมาค่ะปรากฏว่าอัตราดอกเบี้ยและอัตราเงินเฟ้อเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมากๆเลย2ตัวนะคะที่มีผลกับการเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำเขาก็เปรียบเทียบเป็นสีๆกันนะคะอย่างเช่นการขยายตัวทางเศรษฐกิจเป็นสีอะไรนะคะสีเขียวอ่อนก็คือความเสี่ยงความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นส่วนสีเทาที่เห็นก็คือมันเป็นอะไรที่ปัจจัยที่ไม่สามารถอธิบายได้อธิบายไม่ได้ในที่นี้หมวดรวมถึงอะไรบ้างอย่างความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ก็นำมาสู่ในช่วงช่องสีเทาๆนะคะ เราจะเห็นค่ะว่าทางสภาทองคำโลกนะคะหรือ World Gold Council เนี่ยเขาได้ข้อสรุปที่น่าสนใจ 3 ประเด็นค่ะประเด็นแรกคืออัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อเป็นปัจจัย 2 ตัวแรกเลยทีเดียวที่มีความสำคัญมากกับการเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำใน 6 เดือนแรกสีเขียวอ่อนเริ่มขยายขึ้นค่ะในช่วงปลายไตรมาสแรกและอีกครั้งคือมิถุนายนซึ่งเป็นช่วงที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ชั่วข้ามคืนของสหรัฐประเด็นที่ 2 เขาเชื่อว่าความเสี่ยงจากภูมิรัฐศาสตร์ได้ถูกผนวกอยู่ในปัจจัยความเสี่ยงที่ไม่สามารถอธิบายได้ไว้แล้วก็คือสีเทานะคะก็ขนาดของสีเทาจะมากกว่าปกติอันนี้แสดงถึงผลเชิงบวกต่อทองคำสอดรับกับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้ออีกหนึ่งสิ่งที่เขาบอกค่ะเขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อและความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันอย่างต่อเนื่องมีแนวโน้มจะสนับสนุนความต้องการทองคำให้อยู่ในเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงนะคะแล้วก็ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดหุ้นพันธบัตรที่มันย่ำแย่กว่าสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจซบเซาแต่เงินเฟ้อสูงก็แบบนี้ส่งผลดีต่อทองคำไปดูกราฟิกถัดไปค่ะเราไปดูทิศทางราคาดอลลาร์กันหน่อยนะคะเพราะปกติเวลาดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าทองคำจะถูกกดลงมาเขาแปลกันแบบผกผันดอลลาร์แข็งทองอ่อนนะก็จะเป็นนี้ดอลลาร์อ่อนทองแข็งก็สลับกันเป็นภาพรวมนะคะดังนั้นดูข้อมูลกันหน่อยค่ะตัวดัชนีราคาดอลลาร์สหรัฐนะคะที่ใช้ความอ่อนแข็งของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยวันที่ 14 กรกฎาคมนี้แข็งค่ามากนะคะก็เลยทำให้วันรุ่งขึ้นเนี่ยวันเดียวกันนั่นแหละฮะ ทองคำนะก็ทำราคาต่ำสุดในรอบ 15 เดือนด้วยกันสถานการณ์ของทองคำและดอลลาร์ค่ะทำให้สถาบันการเงินหลายแห่งปรับลดคาดการณ์ทองคำนะคะ ในปีนี้มายัง UBS Group AG ปรับคาดการณ์ทองคำลงมาเหลือ 1,600 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะในปีนี้ขณะที่สิ้นปีมองใหม่จาก 1,800 เหรียญมาอยู่ที่ 1,700 เหรียญซิตี้กรุ๊ปก็มองว่าทองคำมีโอกาสลดลงมาที่ระดับ 1,600 ดอลลาร์นะคะในช่วงใดช่วงหนึ่งของปีนี้ค่ะมูลค่าทองคำลดลงนะคะมากกว่า 100 ดอลลาร์ในกรกฎาคมเดือนเดียวเพราะว่าเทรดเดอร์เขาคาดการณ์ค่ะว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ชั่วข้ามคืนเป็น 1% หลังจากที่เงินเฟ้อนะคะในเดือนมิถุนาพุ่งขึ้นแต่ระดับ 9.1% แต่นักวิเคราะห์ยังเชื่อนะคะว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นเพียงแค่ 0.75% เท่ากับครั้งก่อนแนวโน้มดอลลาร์ค่ะคาดว่าจะแข็งค่าต่อไปนะคะจากผลความเข้มงวดของนโยบายทางด้านการเงินของแบงก์ชาติต่างๆเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อดังนั้นมองอีกฟากหนึ่งเขาบอกว่าทองคำอาจจะได้รับผลกระทบแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกทองคำก็เป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินจากเรื่องค่าเงินที่มันลดลงจากเงินเฟ้อได้เหมือนกันนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ทองคำเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่ายังมีสถานการณ์รัสเซียยูเครนอย่างยืดเยื้อทองคำยังคงเป็นที่ต้องการดังนั้นถ้ามันจะลดมันอาจจะลดไม่มากในมุมมองของนักวิเคราะห์หลายท่านทีนี้ที่ปรึกษาการลงทุนและนักลงทุนของ ETF เนี่ยพร้อมใจลดมุมบวกค่ะลดมุมมองเชิงบวกนะคะในกลุ่ม commodity โดยเฉพาะพลังงานกับโลหะมีค่า คือถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแปลว่ามุมมองเชิงบวก สีแดงมุมมองเชิงลบ สีเทามุมมองกลางๆกับสินทรัพย์ค่ะ ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานนะคะก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมัน ทั้งนักลงทุนทั้งที่ปรึกษาลดมุมบวกเพิ่มเชิงลบ ในไตรมาส 2 และไตรมาส 3 นะคะโลหะมีค่าทองคำและโลหะเงิน มุมมองเชิงบวกก็ลดลงเช่นกันค่ะนักลงทุนลดมุมมองเชิงบวกนะคะในไตรมาส 2 และไตรมาส 3 แต่ทีนี้เนี่ยมุมมองเชิงลบต่อทองคำเนี่ยเขาไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นนะคะเขามุมมองเท่าเดิม ขณะที่กลุ่มที่ปรึกษาก็มีมุมมองเชิงบวกในไตรมาส 2 ต่อทองคำและพวกโลหะมีค่าลดลงนะคะแต่ว่าในมุมมองเชิงลบเนี่ยเขาคงไว้ที่เดิมนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ความต้องการนะของกลุ่ม ETF และธนาคารกลางทั่วโลกเป็นตัวพยุงราคาทองคำเอาไว้ นี่คือกองทุน ETF ทองคำแยกตามรายภูมิภาคนะคะ เหตุผลส่วนหนึ่งที่นักวิเคราะห์เขาบอกว่าทองคำไม่ได้ร่วงลงเหมือนสินค้า commodity ตัวอื่นๆ เพราะยังมีความต้องการหนุนทองคำมาอย่างต่อเนื่องสองส่วนหลักๆค่ะก็มาจากกองทุน ETF ที่เขาเน้นลงทุนในทองคำจากธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากระแสเงินลงทุนของ ETF เนี่ยแยกรายภูมิภาคเนี่ยนะคะ โดยสภาทองคำโลกรายงานว่ากองทุนที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดทองคำมีการถอนการลงทุนเป็นมูลค่ากว่า 1,700 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นทองคำประมาณ 28 ตันในมิถุนายน และก็เป็นการลดการลงทุนในทองคำต่อเนื่องจากพฤษภาคมนะคะที่กองทุน ETF กลุ่มนี้เนี่ยถอนการลงทุนไป 3,100 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นทองคำ 53 ตัน แต่ทั้งนี้ค่ะการไหลออกของทองคำติดต่อกัน 2 เดือนซ้อนทำให้ไตรมาส 2 ปีนี้มีเงินไหลออกสุทธินะคะจากตลาดทองคำผ่านกองทุน ETF คิดเป็น 2,000 ล้านดอลลาร์ หรือทองคำ 39 ตัน แต่ถ้าเรานับตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ การลงทุนในทองคำสุทธิยังเป็นบวกค่ะที่ 234 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 14,800 ล้านดอลลาร์ มีการถือครองทองคำโดยรวมนะคะนับถึงสิ้นมิถุนายนเนี่ย 3,792 ตันด้วยกันค่ะ เพิ่มขึ้น 6% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน กองทุนในอเมริกาเหนือและยุโรปเนี่ยมีการไหลออกของเงินทุนนะคะของในกองทองคำมีการถือครองในอเมริกาเหนือลดลงนะคะ แล้วก็ทางด้านของยุโรปเช่นเดียวกันเอเชียก็มีการไหลออกนะคะประมาณ 16 ตันด้วยกันค่ะ ทีนี้เราไปดูในกราฟิกถัดไปนะคะ ทองคำยังได้รับแรงหนุนค่ะจากการที่ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเข้าไปซื้อทองคำนะคะ นี่เป็นภาพตุรกีค่ะ เป็นหนึ่งประเทศที่มีการเข้าซื้อทองคำค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รวมถึงทางด้านของอียิปต์เช่นเดียวกัน ก็มีข้อมูลค่ะว่าใน 6 เดือนแรกเนี่ยธนาคารกลางต่างๆเนี่ยนะคะมีการเข้าไปซื้อตุรกี 13 ตันค่ะ อุซเบกิสถาน 9 ตัน คาซัคสถาน 6 ตัน อินเดีย 4 ตันนะคะ กาตาร์ก็เข้าไปซื้ออีก 5 ตันทำให้ทุนสำรองทองคำเนี่ยของเขาปรับเพิ่มขึ้น อิรักเองเนี่ยปลายมิถุนาก็บอกว่าเขาจะซื้อนะเขาก็ประกาศว่าเขาซื้อทองคำไป 34 ตันเป็นทุนสำรองนะคะ การสำรวจพบว่า 5% ของธนาคารกลางที่ตอบสนองเนี่ยมีความตั้งใจจะเพิ่มทุนสำรองในทองคำเนี่ยใน 12 เดือนข้างหน้าด้วยนะคะ อันนี้แสดงให้เห็นนะคะว่าทองคำนี่ก็เป็นที่ต้องการในบทบาทในลักษณะของการเก็บมูลค่าป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อระยะยาว ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ แล้วทองคำจะพุ่งหรือเปล่านะคะ ในสายหนึ่งเขาบอกว่าทองคำจะไปที่ประมาณ 1,600 เหรียญในบางช่วงของปีนี้ แต่บางมุมมองบอกเกิน 2,000 ดูกันหน่อยนะคะ แม้ว่าทางด้านของ Citigroup และ UBS ค่ะจะปรับคาดการณ์ทองคำสิ้นปี 65 อยู่ที่ 1,600 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่อย่างน้อย 2 สถาบันที่เห็นต่างออกไปนะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะทะลุ 2,000 ดอลลาร์ อย่าง Bloomberg Intelligence บอกว่าหากปี 65 เนี่ยไม่ผิดไปจากข้อสรุปนะคะ ที่เขาไปเก็บมามากนัก สินค้าโภคภัณฑ์อาจจะลดลงประมาณ 50% นะคะในครึ่งหลังของปี เหมือนกับสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในปี 5154 นะคะ ที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยจะไร้เสถียรภาพและดิ่งลงมา 50%ประกอบกับคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้น แม้ตลาดหุ้นและทองแดงจะถล่มทลาย บ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงสูงมากค่ะที่ราคา commodity โดยรวมจะตีลงมา แต่อันนี้สวนทางนะคะกับที่ Bloomberg Intelligence คาดการณ์กันไว้ค่ะว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่ทองคำจะทะลุ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แม้ว่าทองคำจะปิดครึ่งหลังของปีด้วยราคาที่ต่ำกว่า 1,800 ก็ตาม Goldman Sachs เองก็ปรับคาดการณ์ค่ะทองคำปลายปีน่าจะไปแตะระดับ 2,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากที่สิ้นปีเนี่ยลงไปประมาณ 4% ด้วยกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราก็ต้องดูกันต่อนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมองกันยังไงต่อสำหรับราคาทองคำมุมหนึ่งอาจจะถูกกดดันลงไปอีกมุมหนึ่งก็บอกว่ามันลงไปได้ไม่เยอะหรอกต้องถามนักวิเคราะห์กันค่ะ
รายการเศรษฐกิจ Insight ครับต่อสายพูดคุยกับทางคุณกชพร นิธยานนท์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนครับจาก LH Bank Advisory สวัสดีครับคุณกชพรครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกชพรจาก LH Bank Advisory อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณกชพรครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณกชพรครับทาง LH Bank มองโอกาสในการลงทุนทองคำเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างที่นักลงทุนเคยได้ยินกันมานะคะ ว่าทองคำเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงที่ตลาดหุ้นมีความผันผวนค่ะ แต่ว่าความเชื่อเหล่านั้นนะคะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะท้อนถึงภาพของราคาทองคำในปี 2022 ได้ดีมากนัก เพราะว่านับตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมา 7.5% ในขณะที่ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงมา 15-20% เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังของปี 2022 ค่ะ ทาง LH Bank Advisory ก็มองเห็นถึงปัจจัยที่จะมาผลักดันราคาทองคำหลักๆอยู่ 2 ปัจจัยด้วยกัน ซึ่งปัจจัยแรกเลยค่ะ ก็คือคุณสมบัติของการกักเก็บมูลค่าของทองคำค่ะ จะส่งผลให้ราคาทองคำมีการปรับตัวสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งปัจจุบันที่ค่าเงินดอลลาร์ปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงยังมีโอกาสที่เฟดจะมาส่งสัญญาณถึงการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงไตรมาส 3 รวมถึงการส่งสัญญาณถึงการยุติการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปี 2023 ค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยกดดันให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการค่อยๆทยอยปรับตัวอ่อนค่าลง อันนี้ก็จะเป็นถึงปัจจัยที่จะมาผลักดันราคาทองคำให้ฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะคะ นอกจากนี้ก็มีอีกปัจจัยค่ะ ก็คือการที่เฟดมีการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ก็จะส่งผลกดดันให้ real yield หรืออัตราผลตอบแทนของพันธบัตรที่แท้จริงของสหรัฐค่ะ มีการปรับตัวชะลอตัวลง ปรับตัวเข้าสู่ขาลง อันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าความน่าสนใจสำหรับการลงทุนในตลาดพันธบัตรของสหรัฐมีความน่าสนใจที่น้อยลง และจะส่งผลให้นักลงทุนเข้าหันมาถือครองทองคำทดแทนค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ทองคำค่ะภาพตอนนี้จะไปได้ไกลสักแค่ไหนแล้วเราควรจะมีทองคำอยู่ในพอร์ตไหมคะถ้ามีควรจะมีสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ก็จาก2ปัจจัยที่ได้พูดไปนะคะ LH Bank Advisory ก็ยังมีมุมมองว่าในระยะสั้น ราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ค่ะ แต่ว่าภาพที่ค่าเงินดอลลาร์เริ่มมีการอ่อนตัวลง รวมถึงการที่เฟดก็เตรียมที่จะยุติการขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตค่ะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่จะสะท้อนว่าเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะดำเนินเข้าไปสู่ในช่วงของการฟื้นตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลงทุนในหุ้นก็เลยดูเหมือนว่าจะมีความสามารถในการสร้างผลตอบแทนแล้วก็น่าสนใจกว่าการลงทุนในทองคำอะค่ะ แต่ถ้ามาถามถึงประเด็นว่าแล้วการเพิ่มสัดส่วนของทองคำเข้ามาในพอร์ตเพื่อจะมา hedge เงินเฟ้อในปัจจุบันจะดีหรือเปล่านะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าสินทรัพย์ที่จะมีคุณสมบัติสำหรับการเป็น inflation hedge หลักๆเลยก็คืออสังหาริมทรัพย์กับทองคำซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบสินทรัพย์สองประเภทนี้อะค่ะในช่วงของที่เป็นช่วงตลาด หุ้นเป็นช่วงขาขึ้นหรือเศรษฐกิจที่จะเข้าสู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะคะอสังหาริมทรัพย์ก็ย่อมมีความน่าสนใจที่มากกว่าค่ะ เพราะว่าหุ้นอสังหาริมทรัพย์จะมีการเติบโตไปพร้อมกับตลาดหุ้น รวมถึงการที่อสังหาริมทรัพย์มีการให้กระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอจากการจ่ายเงินปันผล และมี pricing power ในการปรับเพิ่มรายได้จากค่าเช่าค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงปลายปีถ้าปัจจัยกดดันทางเศรษฐกิจเริ่มมีความเบาบางลงค่ะ ทองคำก็อาจจะกลับเข้าไปสู่ช่วงไซด์เวย์ได้ค่ะ
ครับคุณกชพรถ้าอย่างนั้นให้คำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ Insight เกี่ยวกับการลงทุนทองคำยังไงดีครับ
ค่ะสำหรับทองคำนะคะ สิ่งที่จะต้องจับตาหลักๆตอนนี้เลยค่ะ คือ โอกาสในการเกิด recession ค่ะแม้ว่าปัจจุบันค่ะทาง LH Bank Advisory เองเนี่ยจะมองว่าโอกาสในการเกิด recession ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะ แต่ถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศจีนมีการพุ่งตัวขึ้นอย่างรุนแรงขึ้นไปอีกค่ะ และส่งผลให้เศรษฐกิจจีนที่เป็นประเทศใหญ่ๆ จะต้องกลับไปล็อกดาวน์อีกครั้ง ก็จะกดดันให้ภาพการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโลกมีการชะลอตัวลงค่ะ แล้วก็ส่งผลให้ความกังวลของนักลงทุนมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปอีก ซึ่งถ้า recession เกิดขึ้นมาจริงๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของทองคำที่จะได้รับกระแสเงินลงทุนของนักลงทุน ให้มาหนุนแล้วก็ผลักดันให้ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปได้ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณกชพรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นความเห็นจากคุณกชพร นิธยานนท์จาก LH Bank Advisory นะครับที่ยังมองว่าโอกาสในการลงทุนทองคำยังมีอยู่แต่ปัจจัยที่กดดันก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยและการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจครับ
ค่ะก็ต้องตามดูสถานการณ์กันนะคะแต่ว่าเรื่องของการลงทุนเราก็ต้องตามอยู่เสมอๆเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะมีข้อมูลดีๆจากทางด้านของ LH Bank ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมีการออกบัญชีเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงนะคะจะเป็นการตอบโจทย์ค่ะนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนชูจุดเด่นยิ่งฝากนานดอกเบี้ยยิ่งสูงค่ะสามารถเลือกระยะเวลาฝากเงินได้นะคะก็คือ36 เดือน Step Rate ค่ะเป็นลักษณะดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดผู้ฝากเงินครบกำหนดระยะเวลา36 เดือนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 3.25% ต่อปีคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยคือ 2% ต่อปีและแบบ24 เดือนค่ะรับอัตราดอกเบี้ยสูง 1.8% ต่อปีฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกิน100 ล้านบาทต่อรายลูกค้านะคะรับดอกเบี้ยทุกเดือนค่ะเปิดบัญชีได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง30 กันยายน 2565 นะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามเงื่อนไขได้ที่ LH Bank ทุกสาขาค่ะหรือโทรไปที่ 1327 ค่ะ
พักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข้อมูลเศรษฐกิจจากทางรายการเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ